พาไปชมนะครับลูกค้าถามหารถดำนานะพาไปชมรถดำนากันบ้าง ตัวนี้เป็นรถดำนานะครับ ผมมือสองญี่ปุ่นนำเข้านะครับ ตัวนี้ นะครับยี่สิบแรงเอ่อสองสองแถวนะครับสี่แถวนะครับ มีตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพันบาทสามหมื่นกว่าบาทสามหมื่นกว่าบาทนะครับ ผมแล้วก็ เอ่อเก้าพันแปดร้อยบาทนะครับประมาณนี้ ตัวนี้ก็สองแถวนะครับ ก็สองอีสกินะครับ ราคาพร้อมใช้งานมีตั้งแต่หมื่นสอง แล้วก็นี่เป็นอีสกิรถดำนาสี่แถวดำนะครับ หัวดำพร้อมใช้พร้อมใช้งาน ราคาสามหมื่นเก้าพันบาทสองแถวอีสกิรุ่นใหม่หน่อยนะครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาท นะครับผมแล้วก็ ยันมานะยันมามิซูบิชิอันนี้คูโบต้านะครับ คูโบต้า เอช ดี นะอันนี้หมื่นแปด มิซูหมื่นแปดอีสกิหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ ก็พาไปชมประมาณนี้ครับ ไป ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศูนย์เก้าสองห้าเก้าแปดสองหนึ่งหนึ่งครับ ร้านอยู่นครปฐมอำเภอบางเลนนะครับ ตำบลบางปลาครับ search คำว่าร้านนักบินอวกาศได้เลยนะครับ สามารถ search ค้นหาได้ทุกทุกช่องทุกช่องทางเลยครับ